สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 77 แล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ @304bibew นะคะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ แบบนี้นะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยค่ะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ มาวันนี้ EP ที่ 77 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า ราคาวันนี้นะคะ ราคาเดียวเลย ราคาองค์ละ 500 บาทรวมส่งนะคะ องค์ละ 500 บาทรวมส่งค่ะ เริ่มจากพระอะไรก็ไม่ทราบนะ โผล่มาก็ไม่ทราบเลย เป็นรูปหล่อนะคะ พระรูปหล่อ เห็นไหมจ๊ะพี่ๆ เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวน้องปรับไฟแป๊บนึงนะจ๊ะ นี่นะ เห็นไหมคะ นี่นะ พระรูปหล่อค่ะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ แบบนี้เลย ได้พระตรงตามรูปแน่นอนนะจ๊ะ ได้พระตรงตามรูปแน่นอน นี่ค่ะ ให้เห็นกันเลยนะ ส่องให้เห็นกันเลยนะคะ หล่อเก่าๆเลยนะคะ รูปหล่อเก่าๆเลย อ๋อ หลวงพ่อจงจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ อุ้ยนานๆนานมากเลยอ่ะ เพิ่งจะได้เห็นนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ นี่นะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่ง ต่อมานะคะ ปุหนังค่ะ ปุหนังเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆ นี่นะ สีทองทองนะจ๊ะ นี่นะ ปุหนังนะจ๊ะ นี่นะคะ ห่วงนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ 500 บาทรวมส่งค่ะ 500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จได้มา2องค์นะ พระสมเด็จได้มา2องค์นะ เอาองค์เล็กก่อนละกันเนาะ นี่ค่ะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยๆ เก่าๆนะคะ มวลสารชัดเจนนะคะพี่ๆจ๋า เนี่ยนะ ขอบค่ะ ขอบ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะคะ องค์นี้เก่ามากนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆค่ะมีคราบด้วยนะคะ แบบนี้นะ เห็นมวลสารเลยเห็นไหม เห็นมวลสารเลยนะคะ เก่าๆเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋าได้พระตรงตามรูปทุกองค์ นี่นะจ๊ะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาค่ะต่อมาหลวงปู่ทวดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะเป็นแบบเนี้ยไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็น มีการลงทองแบบนี้นะคะลงทองแบบนี้ เนื้อผงจ้ะเนื้อผงเอ๊ะ เนื้อผงหรือเนื้ออะไรไม่ทราบนะจ๊ะพี่ๆอ่ะดูกันเอาเองแล้วกันนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะด้านหลังมีเจดีค่ะ ด้านหลังมีเจดีนะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะนี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมา รูปนะคะรูป หลวงพ่ออะไรไม่ทราบเป็นแบบนี้นะจ๊ะ รูปหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะ แบบนี้นะ นี่นะจ๊ะ นี่นะ ด้านหลังค่ะด้านหลังมีตานะคะตาปั๊มนะ ตาอะไรเนี่ย นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาหลวงพ่อเงินค่ะหลวงพ่อเงิน รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะเป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆนะ สวยๆเลยนี่นะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นะ ขอบข้างค่ะขอบข้าง ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตาอีกองค์นึงนะคะ พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ นี่นะ เก่าๆเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะ ด้านหลังนะคะ เก่าๆนะ แบบนี้เลย นี่นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระนางพญาค่ะ พระนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะคะ พระนางพญา นี่ค่ะ นี่นะจ๊ะ แบบนี้นะ เข่าตรงหรือเข่าโค้งก็ไม่ทราบ เข่าตรงไว้ก่อนนะคะ <laughs> นี่จ้ะด้านหลังนะคะ ด้านข้างขอบข้างจะเป็นอย่างนี้นะคะ มวลสารดีนะคะ แร่ขึ้นสวย500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมา จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะ เนี่ยแบบนี้เลยนะ สวยๆนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ขอบข้างค่ะ ก้นจะเป็นอย่างนี้นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพัดปิดตานะคะ เนื้ออะไรนะ เนื้อสำริดนะคะพระปิดตาเนื้อสำริดนะ เก่าๆ เขียวๆ สวยๆเลย อ่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง อันนี้เม็ดขนุนค่ะ เม็ดขนุนมันๆเลยนะคะ เก่าๆนะ มันๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ เนื้อดินแห้งๆเลยนะคะ แบบเนี้ย อันนี้สภาพใช้มาแล้วนะคะ เนี่ย สภาพใช้นะคะ มันๆแบบนี้เลยนะ เม็ดขนุนนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาพระปิดตาอีกองค์หนึ่งนะคะ เป็นเนื้อสำริดเหมือนกันค่ะ นะ นี่ค่ะ เก่าๆนะคะ สวยๆเลยนะ นี่ค่ะ500 บาทรวมส่งนะคะ500 บาทรวมส่งนี่นะคะ ต่อมาระฆังหลังค้อนค่ะ ระฆังหลังค้อน สภาพใช้มาแล้วนะคะ เก่าๆนะ แบบนี้นะคะ ขอบข้างค่ะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาอันนี้ พระอะไรไม่ทราบด้านหลังเป็นเจดีย์เหมือนกันนะคะ หลวงปู่ทวดพิมพ์อะไรไม่ทราบนะ ไม่ทราบปีไม่ทราบที่นะ นี่นะคะ แบบนี้เลย หลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเนื้อผงค่ะ เนื้อผงหรือเนื้อกะลาไม่ทราบนะ ดูไม่ออกอะ่ะ น้องไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ มีตะกรุดด้วยนะคะ มีตะกรุดด้วยตั้งข้างใต้นะคะ ตะกรุดด้วย นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง หลวงปู่ทวดนะคะ500 บาทรวมส่งมีตะกรุดด้วยนะคะ องค์นี้ ต่อมา อะไรไม่รู้สามขานะคะ พระสามขา ฐานสามขานะคะเก่าๆเก่าๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะ แจ้งกับน้องด้วยนะคะ ว่ามาจาก EP ไหนนะ น้องจะได้ส่งรูปภาพให้ชมถูกนะคะ อันนี้พระสามขานะคะ500 บาทรวมส่ง500 บาทรวมส่งองค์ใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ ใหญ่กว่าเหรียญ10นะคะ นี่นะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง ต่อมาองค์สุดท้ายนะคะ พระรอดค่ะ พระรอด พระรอดนะคะ ติดเส้นอะไรสวยเห็นเลยนะคะ นี่ชัดเจนเลยนะคะ พระรอดพิมพ์มหาวันนะคะ เก่าๆนะคะ ดินดีดินแห้งๆนะคะ สวยๆเลยนะคะ500 บาทรวมส่งค่ะ500 บาทรวมส่ง หมดแล้วนะคะสำหรับ EP ที่77 นี้ พี่ๆท่านไหนสนใจแอดไลน์เข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะที่ @304bibew มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ นี่นะ มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้เลยนะคะ 0834374753 ส่วนพี่ๆท่านไหนสะดวกสแกน QR code แคปหน้าจอและสแกนเข้ามาได้เลยนะคะ ชมรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะ สุดท้ายนี้น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันนะคะ ขอบคุณมากจริงๆนะคะ พี่ๆเดี๋ยว มีพระบ้านใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวน้องจะส่งให้ชมนะคะ น้องอาจจะมีพระไม่เยอะ เพราะว่าน้องไปตามบ้านตามกำลังมานะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ EP นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ